ถ้าใครเห็นโลโก้นี่แล้วนะครับ บอกได้เลยว่าชื่อร้านริมอ่าอู้กันตรงๆแบบนี้เลย ร้านเปิ้ลนะครับ บอกเลยว่าบรรยากาศดีเยี่ยมเลยแล้วก็กาแฟนี่ถึงใจ โอ้โห วันนั้นผมเมากาแฟกระแชมป์เลยทีเดียวนะ โอ้แล้วก็อู้ถึงครับอ่าอาหารทานเล่นของกรุบกริบโอ้โหคุณผู้ชมครับกินแล้วฟินราคาประหยัด คือว่าร้านนี้เป็นร้านที่เปิดใหม่แล้วสไตล์เปิ้ลนะเปิ้ลเป็นแบบเออตู้คอนเทนเนอร์เก่ามาเรียงมาเรียงต่อกันครับ แต่ภายในนี่คือถือว่าว้าวเลยทีเดียว โอ้โหนะรายละเอียดอะไรยังไงไปเข้าไปพอกันทางในคลิปผมดีกว่าครับผมกับร้านนี้ครับมีชื่อว่าร้านริมคาเฟ่แม่ริมนะครับ
สวัสดีครับนะครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการคิงมาหาฮาและเราอยู่ที่ไหนครับแชมป์ตอนนี้
สวัสดีครับ มาฮ่าฮ่า ตอนนี้เราอยู่แยกแม่ริมแม่โจ้นะครับ หรือว่าแยกศรีบุญเรือง
ตรงตรงนั้นใช่ไหมตรงนั้นใช่ไหมตรงนั้นตรงนี้นะ
ครับผม อ่ะ
เออเออเออตรงนี้ดีกว่า
เออตอนนี้กันได้นะ
<laughs> คือถ้าถ้าถ้าตรงไปปุ้นนี่คือไปแม่โจ้ใช่ป่ะ
ไปแม่โจ้ครับผมไปปุ้นไปแม่โจ้ครับผม
ถ้าเลี้ยวนี่ไป
เลี้ยวซ้ายไปแม่แตงครับ
หรือว่าไปไม่เข้าแม่ริมเขาเนาะ
อ่าเข้าแม่ริมหรือว่าทะลุไปแม่แตงไปม่อนแจ่มก่อนไปตังเพหรือจะไปถนนตัดใหม่
เอ
นี่ตัดแล้วนี่
้ยนี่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 ตรงนั้นไหมนี่อ่ะวันนี้มีร้านอย่างมาแนะนำเดินไปดูอู้กันเลยดีกว่า
อ่าถนนตัดใหม่ วันนี้เป็นร้านกาแฟนะครับชื่อว่าร้านริมคาเฟ่
ริมคาเฟ่เลย อู้ถึงว่าร้านนี้ก็อย่างที่ผมบอกไป มันมีไอเดียเกี่ยวกับเรื่องเปลี่ยนตู้คอนเทนเนอร์มาใช่ไหม
เป็นการสร้างร้านแบบง่ายๆเนาะ
เออ
แต่ร้านง่ายๆเป็นสไตล์ที่มันแตกต่างดูแตกต่างที่จริงมันก็เข้ามาเมืองแล้วแหละแต่ว่า เพิ่งเอามาเผยเผยแพร่กันเนาะ
ใช่แล้วถนนสายนี้บอกเลยว่ากำลังมีร้านเข้ามาครับคุณผู้ชมครับกำลังมีร้านเข้ามาเยอะแยะเลยตอนนี้กำลังก่อสร้างกัน
เริ่มได้รับความนิยมกัน
แต่มุมนี้ อีกร้านหนึ่ง
รอก๋วยเตี๋ยวรอป้ายมาแล้วก๋วยเตี๋ยวเกี๊ยวปลา
ก๋วยเตี๋ยวมาละอ่ะ แต่ร้านนี้ครับ <laughs> สวัสดีครับ ไอ้กินร้านไหนครับนี่ อ๋อเรียบร้อยไปแล้วครับ
เรียบร้อยครับ
อ๋อเตรียมทำงานนะครับโอ้โห <laughs> เจอลูกค้าเร็วทามเลย
เจอลูกค้าแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านไหนแชมป์อ่ะ
ร้านอะไรครับถึงแล้วร้านริม
โอ้ชื่อร้านริมครับ อีกทีหนึ่งชื่อร้านว่า
ริมคาเฟ่
สำหรับจุดเด่นของร้านนี้นะฮะที่ผมได้สัมผัสมาก็คือบรรยากาศครับผมฮื้อได้เลยครับ ซึ่งบอกเลยว่าด้านนอกนะฮะก็จะเป็นเขาเรียกว่าชมรถวิวข้างนอกเนี่ยก็คือใครผ่านไปผ่านมาแถวสี่แยก บ้านเขาเรียกว่าไปตังแม่โจ้นะไปตังแม่แตงอ่ะเข้าบ้านเฮาแม่ริมเฮานะครับก็นั่งชิลๆได้ครับบรรยากาศเย็นครับแล้วรวมไปถึงนะครับในเขาเรียกว่าในในห้องเนาะเอ้ย <laughs> ในส่วนตัวของอ่าเขาเรียกว่าเป็นกล้องอ่ะเออนั่นแหละครับเข้าไปเปิดตกแต่งได้สวยงามมากครับคุณผู้ชมครับถ้าใครเป็นชอบสายกาแฟหรือว่าชอบสายเช็คอินนะโอ้โหเข้าไปถ่ายรูปถ่ายอย่างซ้ำหมอปอครับ สั่งกาแฟสองแก้วครับนะอะยังก็ได้ครับผมแล้วก็ อ่าเช็คอินให้เปิ้นขอรูปเดียวนะขอรูปเดียวนะเปิ้นก็ยังมีเขาเรียกว่ามีเขาเรียกว่าโปรโมชั่นในช่วงนี้ฮื้อครับอ่าจัดไปเลยครับอิตาเลียนโซดาจัดไปหนึ่งแก้วฮื้อเลยทีเดียวโอ้โหอ่ะมาถ่ายรูปมาโพสต์ภาพมาอย่างมาสร้างเปิ้นนิดๆหน่อยๆอ่ะกลับได้โปรโมชั่นเข้าไปแหมนะครับอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่า special thanks จากทางร้านเปิ้ลก็แล้วกันนะครับผมถ้าใครมาถ่ายรูปไปสักแช่หนึ่งแล้วก็โพสต์ไปนะครับผมอ่ะ ส่วนอีกมุมนึงครับส่วนเรื่องอาหารเนี่ยผมบอกได้เลยว่าถ้าใครมาที่นี่แล้วกับบรรยากาศแบบนี้ส่วนกาแฟของปีเปิ้ลเนี่ยอ่ะเล่ากันเลยว่าปีเปิ้ลเนี่ยแหละครับเคยเปิดร้านมาก่อนอยู่แล้วแล้วก็รวมไปถึงครับเก็บข้อมูลไปเรียนเพิ่มเติมโอ้พระเจ้ากลับมาสร้างสูตรของตัวเองอันนี้แหละฮะคุณผู้ชมครับอย่างที่ผมอู้ไปผมก็แชมป์หน้าแห่หน้ามือเลยเพราะว่า ถ้าใครเป็นสายกาแฟตัวจริงผมว่าน่าจะมาลองร้านนี้ เนื่องจากครับเปิ้ลใจวัตถุดิบดีและรวมไปถึงครับเม็ดกาแฟเปิ้ลเป็นคนเลือกเอ่ยเอ้ยเลือกมาเองเลยนะฮะแล้วตามไปถึงครับถ้าใครยังชอบกินกาแฟและชิมกาแฟและชอบใจเปิ้ลเปิ้ลก็ยังมีผลิตภัณฑ์ของเปิ้ลนะฮะก็คือกาแฟนี่แหละสามารถปิกไปบ้านไปส่งเอ้ยไปชงใส่คนเดียวได้นะครับผมอ่ะ
พี่ครับอ่ะไหนๆแล้วของอร่อยแบบนี้ฝากร้านหน่อยครับพี่ครับอ่า
ค่ะ โอเคร้านริมคาเฟ่นะคะฝากตัวนะเจ้าเปิดแปดโมงเช้าปิดห้าโมงเย็นค่ะ
โอ้พระเจ้าพี่ติดตามช่องไหนช่องทางไหนได้พ่อพี่
เอ่อเฟซบุ๊กอ่าแฟนเพจเลยค่ะ
อืมโอเคผู้น้อยต่อยนัก <laughs> ผู้น้อยต่อยนัก
ริมคาเฟ่ค่ะริมคาเฟ่เลยค่ะพิมพ์เข้าไปเลยริมคาเฟ่ปักหมุดให้เรียบร้อยจ้ะ
โอเควันนี้ผมขอบคุณมากนะพี่ที่ชวนผม
ค่ะ
พี่ครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะค่ะค่ะ
โอเค
อ่ะกำลังอู้กันม่วนๆนะครับผมอ่ะคุณผู้ชมท่านไหนที่ชมรายการผมแล้วหรือว่าชมคลิปผมแล้วอยากจะให้ผมไปรีวิวร้านท่านนะฮะ แปะมาเลยเลยครับหรือว่าติดต่อมาเป็นการส่วนตัวก็ได้นะครับทักมาทางเพจก็ได้หรือว่าจะโทรเบอร์โทรเบอร์นี่ก็ได้นะครับผมส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายนี่ไม่ต้องอู้ถึงเลยนะฮะอู้ถึงกันซื่อๆเลยนะอย่างไรจวนเฮาไปอย่างไรจวนเฮามานะครับคิงมาหาฮาก็ห้าก็ไปหาคิงที่ร้านแล้วล้อก็ลั่นกันมาก็แล้วกันครับอย่างไรก็ตามผมฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะแล้วผมแบบไปที่ไหนจะเจออะไรอย่างตั้งหน้านะครับฝากไปตัวคลิปหน้าจะไปที่ไหนฝากติดตามกันตัวนะครับผมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
คือตั้งหาที่เคยได้อยู่ด้วยกัน ความสุขวันนั้นยังจำยังฝังใจ คือตั้งหาบ่ว่าจะอยู่ที่ไหน จะเป็นอย่างใดก็ใจนั้นยังห่วงหา